สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คืออาหารเช้าของวันนี้นะคะ ปลาทอดราดพริกจ้า นี่ค่ะ ปลาตะเพียนตัวน้อยๆ หรือเรียกปลาขาวนะจ๊ะ วิธีทำก็ง่ายๆ จ้า นำปลาไปทอดใส่น้ำมันให้กรอบเหลือง เสร็จแล้วเราก็ตำพริกสดใส่พริกจินดานะคะ ใส่พริกแกงเข้าไป ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ปรุงรสตามที่เราต้องการนะจ๊ะ นี่คืออาหารวันที่ 31 นะจ๊ะ 2567 จ้า อร่อยอร่อยไปด้วยกันจ้า ทีแรกว่าจะถ่ายวิธีทำให้ดูแล้ว เพราะว่าอาหารตัวนี้ลงบ่อยแล้ว ในช่อง Lucky Channel ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู มาถ่ายให้ดูตอนเสร็จแล้วจ้า นี่ค่ะ เวลากินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยนะคะ แล้วก็ทอดไข่เจียวจานหนึ่ง แกงจืดถ้วยหนึ่ง อร่อยเลยจ้า นี่ค่ะ แล้วก็จะมีปลาตัวเล็กเนี่ย เนี่ยปลาตัวเล็ก อันนี้ปลาตัวเล็กก็อร่อยจ้ะ กรอบ ทอดไว้ ตัวเล็กๆ นี่ก็ทำได้นะ ตัวเล็ก เอา ตัวเล็กๆ ก็ทำได้นะคะ ทำปลาราดพริก ผัดพริกอะ ผัดพริกแกง ผัดพริกแกงนะคะเนี่ย ทอดให้กรอบก่อน แล้วก็ผัดพริกแกง ยังอร่อยค่ะเนี่ย เป็นอาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็นจ้า น่ากินไหมคะ เพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ แบบทำก็ง่ายๆ ถ้าใครทำไม่เป็นเข้าไปดูในช่อง Lucky Channel นะจ๊ะ อันนี้ปลานี่มาจากสุพรรณนะ มาไกล เพื่อนให้มาจ้า ดูเขาขยันทำน่าดู ทำแล้วก็สะอาดสะอ้าน ไม่เค็ม อร่อย ทอดเสร็จแล้วจ้า พร้อมกิน ตอนนี้อุ่นข้าวเหนียวอยู่จ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Lucky Channel ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ